สวัสดีค่ะ เราชื่อนุก วันนี้เรามีเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวเองจะมาเล่าให้ฟัง คือเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2563 ที่ผ่านมา เราได้ไปพบเจอเข้ากับเรื่องลี้ลับบางอย่าง คือตอนช่วงเช้าของวันนั้น เราได้ไปหาพี่ชายกับพี่สะใภ้ที่บ้านอีกหลังหนึ่ง ซึ่งเราก็เล่นอยู่ที่บ้านพี่ชายจนถึงตอนเที่ยง จากนั้นเราก็ขอตัวกลับ ซึ่งจะใช้เวลาขับรถสักประมาณ 10 นาที กว่าจะมาถึงบ้าน พอเรากลับมาถึงบ้านแล้ว ก็ได้ขอตังค์แม่เพื่อที่จะเอาไปซื้อส้มตำ ซึ่งร้านส้มตำจะอยู่ห่างจากบ้านเราไปสักประมาณ 7 ซอยเห็นจะได้ เราก็ชวนน้องสาวไปด้วย พอเราขับรถไปถึงบริเวณที่มีอาคารไม้เก่าๆนั่นแล้ว เราก็เห็นว่ามันมีหญิงชายชราคู่หนึ่งกำลังยืนนิ่งๆอยู่ข้างถนน ซึ่งพอขี่รถเข้าไปใกล้ๆ เราก็ได้หันไปมองสบตากับพวกเขา จนลืมนึกไปว่าถนนตรงนั้นมันไม่ค่อยดี น้องสาวที่นั่งซ้อนท้ายมาด้วยกันเลยร้องโวยวายขึ้นมาว่า พี่ๆ ดูทางหน่อยสิ แต่คำพูดของน้องยังไม่ทันที่จะจบ มันก็มีกิ่งไม้กระเด็นมาจากไหนก็ไม่รู้ มันแทงเข้านิ้วเท้าของเราจนเลือดไหลซิบๆ แต่เราก็อดทนจนขี่รถผ่านตรงนั้นมาได้